สวัสดีค่ะ สมยศเจริญยนต์นะคะ ร้านมีนำเครื่องเข้ามาใหม่ มีทั้งคูโบต้าและยันมา ทั้ง ET และ RT RT มีตั้งแต่ 9 แรง 10 แรง 11 แรง 12 แรง 15 แรงค่ะ มีทั้ง RT 100 RT 100 DI และตัวนี้ก็จะเป็นโครงสยาม FCD ตัวโครงสยาม FCD ของเราสังเกตให้ดีนะคะ ตรงเสื้อเกียร์จะเป็นตัวเดียวกับสยามพัดนะคะสำหรับสยาม FCD และเราก็จะยังมียันมา 90 DI ตัว RT 100 พัด RT 100 พัด DI มีทั้งไฟเล็กและไฟใหญ่ ตัว RT 140 RT 140 พัด ตัว RT 140 ทุกตัวของเราเป็นเครื่องตัวสีส้มหมดเลยนะคะ ตัว120ของเราเป็นตัวสีแดง เพราะว่ามันเป็นตัว120พัดธรรมดาค่ะ แต่เป็นไฟใหญ่นะคะ นี่ของสวยประจำร้านเรา ZT 155 กับ RT 155 เดิมๆไม่เคยเปิดทั้งคู่เลยค่ะ มูเล่ยังใหม่อยู่เลย ตัวน็อตยังเป็นสภาพดีอยู่นะคะ เครื่องเราไม่ได้เปิดเลย ส่วนใหญ่เครื่อง RT ที่ร้านค่ะ จะไม่ได้เปิดนะคะ เป็นสภาพเดิมๆทั้งหมด สภาพเครื่องจะอยู่ที่ 70-95% ทุกตัวค่ะ เข้ามาเลือกดูเลือกชมได้ที่ร้านเลยนะคะ ตอนนี้ร้านปรับปรุง location ใหม่ มีทั้งเครื่องและโครงแยกขายให้ลูกค้าได้เลือกตามใจชอบเลยค่ะ ชอบเครื่องหรือโครงชุดไหนเลือกขึ้นชุดได้เลย ตัวโครงสยามเราจะมีทั้งสยามนูน สยามใยแมงมุม สยาม FCD สยามพัดบวกนะคะ มีทั้งล้อเหล็กและล้อยาง ราคาพร้อมล้อเหล็กและล้อยางทุกตัวเลยค่ะ หากลูกค้าต้องการเฉพาะโครงไม่ใช้ล้อนะคะ ร้านสามารถลดราคาได้นะคะ ถ้ายิ่งลูกค้ามารับเอง ราคาลดได้ค่ะ ต่อรองกันได้ ขอให้ลูกค้าต่อแล้วซื้อ แม่ค้าใจดี ลดราคาให้แน่นอนค่ะ ทางร้านของเรามีทั้งเครื่องและโครงตัวสยามพัดตอนนี้เหลือ 3 ตัวนะคะ อีกตัวหนึ่งกำลังล้างอยู่นะ ตัวนี้เป็นอายุสยามแท็กเตอร์ S77 ขึ้นกับเครื่อง RT 110 ไว้ มีให้เลือกทุกสภาพเลยนะคะ สนใจแวะได้ค่ะ